เป็นยังไงล่ะคะ เห็นแล้วอิจฉาตัวแทนของ บี แอนด์ บี Skincare มาก ๆ เลยนะคะ นอกจากเขาจะฉลองยอดขายของธุรกิจที่พุ่งขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ยังสร้างกิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กๆ ในชุมชนคลองเตยด้วยนะคะ โดยการไปแจกของขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาด้วยค่ะ
บริษัท บี แอนด์ บี สกินแคร์ของเรานะคะ ได้มาบริจาคของให้เด็กๆชุมชนคลองเตยนะคะ วันนี้เป็นวันเด็กนะคะ เราได้มาแจกของนะคะ สามร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ สามร้อย รางวัลให้เด็กๆของเรานะคะ เพื่อฉลองยอดกาแฟดีกรีโกโก้ดีกรีแล้วก็คอลลาเจนดีกรีของบริษัทเรานะคะ บริษัทเราเนี่ยทำงานมาแล้วเพื่อสังคมของเรานะคะ เป็นเวลามาแล้ว สิบ กว่าปีนะคะ แล้ววันนี้ได้เราได้มาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะของชุมชนคลองเตยร่วมกับหจก.เสียน พี เอ็ม นะคะ ช่วยให้เด็กๆทุกคนมีความสุข แล้วก็แจกถุงปันสุขทั้งหมด สามร้อย รางวัลค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่บริษัทเราทำมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆของชุมชนของเรานะคะ เพราะเราทำทำแบบนี้หรือว่าทำอย่างนี้มาตลอดเวลาค่ะ ที่เลือกชุมชนคลองเตยนะคะ เพราะว่าเป็นชุมชนที่เราโตมาจากที่นี่นะคะ แล้วก็เราเคยพักอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ แล้วก็รู้ถึงเด็กๆทุกๆคนนะคะ ก็อยากแบ่งปันความสุขความดีๆให้กับเด็กๆที่ชุมชนคลองเตยค่ะ ก็พี่โบขอแนะนำนะคะ ชุมชนคลองเตยของเรานะคะ มีเด็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลืออีกหลายครอบครัวนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะได้มาร่วมมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม หรือว่ามาบริจาคที่ชุมชนคลองเตยเยอะๆค่ะ
ค่ะขอบคุณบริษัท บี แอนด์ บี Skincare นะคะสำหรับของรางวัลที่นำมาให้น้องๆนะคะของในชุมชนคลองเตยค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะจัดขึ้นนะคะก็เพื่อ เติมเต็มความสุขค่ะให้เด็กๆคลองเตยของเรานะคะโดยเรานะคะครอบครัวสีเพียรเอมค่ะเป็นผู้จัดงานในครั้งนี้โดยมี บริษัทสกินแคร์นะคะ บี แอนด์ บี นะคะเป็นผู้สนับสนุนนำของรางวัลแล้วก็ กิจกรรมต่างๆมากมายค่ะที่จะนำมาจัดให้กับเด็กๆนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะสำหรับของรางวัลที่มากมายที่นำมาให้เด็กๆในครั้งนี้นะคะหน่วยงานต่างๆรวมถึงองค์กรภาครัฐและเอกชนค่ะที่ นำของรางวัลแล้วก็สิ่งดีๆต่างๆเข้ามาให้เด็กๆในคลองเตยครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ